อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกอฮูกอลี สวัสดีนะครับนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เรานั้นได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในการเรียนการสอนในรูปแบบของการเรียนแบบออนไลน์ในวิชาอัลหะดีษในวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนทุกคนนะครับยกมือขึ้นขอดุอาก่อนเรียนพร้อมๆกัน ร็อบบีซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟามันร็อบบีซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟามัน ร็อบบีซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟามันอัลลอฮุมมะอามีน วิชาหะดีษของเราในวันนี้นะครับวิชาหะดีษของเราในวันนี้นะครับจะเป็นบทเรียนที่ต่อเนื่องจากบทเรียนในครั้งที่แล้วก่อนนู้นนะครับ ครั้งที่แล้วก่อนนู้นยังจำได้ไหมเราเรียนวิชาหะดีษถึงเรื่องอะไรกันแล้วนะครับครั้งที่แล้วนั้นเราเรียนถึงหะดีษเกี่ยวกับเรื่องบิดามารดาบิดามารดาก็คือพ่อแม่นั่นเองนะครับพ่อแม่คือบุคคลที่มีพระคุณกับเราเป็นบุคคลที่ให้กำเนิดเราเป็นบุคคลที่เลี้ยงดูเรามานะครับตั้งแต่เยาว์วัยจนกระทั่งเรานั้นเติบโตนะครับอัลเลาะห์ตะอาลา ให้เราเกิดมานะครับโดยผ่านสื่อพ่อแม่ของเราให้เรามาอยู่ในโลกดุนยาได้ ให้เกิดเป็น มนุษย์เนี่ยโดยผ่านการกำเนิดจากพ่อแม่ของเรานั่นเองนะครับพ่อแม่ของเรานั้นนะครับเป็นบุคคลที่มีพระคุณต่อเราอย่างมากมายนะครับในหะดีษครั้งที่แล้วยังจำกันได้ไหมนะครับหะดีษกอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ริดอรร็อบบีฟีริดอนวาลิดีวะซะกอตุรร็อบบีฟีซะกอติลวาลิดี ท่านรอซูลทรงกล่าวว่าความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของบิดามารดา และความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์ก็ขึ้นอยู่กับความโกรธกริ้วของบิดามารดานะครับจากหะดีษหะดีษนี้นะครับ จะมีคำสอนจากหะดีษนะครับประโยชน์จากหะดีษที่เราเรียนรู้กันไปเนี่ยนะ นักวิชาการได้บอกเราเกี่ยวกับเรื่องคำสอนจากหะดีษนะครับคำสอนจากหะดีษนะครับมีสองประการใหญ่ๆด้วยกันเรามาดูกันนะครับ ประการแรกเลยคือบิดามารดาคือผู้ที่มีพระคุณต่อลูกๆนะครับบิดามารดาหรือพ่อแม่เนี่ยคือผู้ที่มีพระคุณต่อลูกๆนะครับมีพระคุณอย่างมากมายเลยนะครับเมื่อบิดามารดามีพระคุณมีบุญคุณต่อเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องตอบแทนบุญคุณตอบแทนพระคุณของท่านนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาคือพระเจ้าคือผู้ที่มีบุญคุณกับเรามากที่สุดมีพระคุณกับเรามากที่สุดนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องตอบแทนบุญคุณของอัลเลาะห์ตะอาลาและอัลเลาะห์ตะอาลาก็สั่งใช้ให้เรานั้น กตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูรู้คุณนี่มีรู้ถึงบุญคุณที่พ่อแม่นั้นมีต่อเรานะพ่อแม่คือผู้ที่มีพระคุณต่อเรามีบุญคุณต่อเราเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณนะครับในหะดีษที่บอกว่าริดอร็อบบีฟีริดอนวาลิดีนั่นเองนะครับ อ่าดังนั้นเราจำเป็นจะต้องทำให้พ่อแม่ของเรานั้นมีความสุขนะครับอย่าทำให้พ่อแม่ของเราเสียใจนะครับเพราะว่าอะไรเพราะถ้าหากว่าเราทำให้พ่อแม่ของเราเสียใจวะซะคอตุร็อบบีฟีซะคอตินวาลิดีอ่าอัลลอฮฺตะอาลาก็จะโกรธเราถ้าหากว่าเราทำให้พ่อแม่โกรธทำให้พ่อแม่เสียใจอัลลอฮฺตะอาลาก็จะโกรธเราอัลลอฮฺตะอาลาก็จะไม่พอพระทัยเราอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทรงกริ้วเราและเราก็ต้องถูกลงโทษจากอัลลอฮฺตะอาลานะ อ่าอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะครับ อ่าครั้งที่แล้วที่ครูบอกไปแล้วว่านะโทษของการ โทษของการเนรคุณพ่อแม่เนี่ยจะโดนลงจะต้องถูกลงโทษตั้งแต่โลกดุนยาเลยนะโทษอื่นๆเนี่ยนะเราทำความผิดไว้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะไปลงโทษเราในวันกิยามะฮ์แต่โทษของผู้ที่ทรยศต่อพ่อแม่เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะลงโทษตั้งแต่ในโลกดุนยาเลยนะครับอยู่ในโลกดุนยาก็ไม่มีความสุขอยู่ในโลกดุนยาก็จะต้อง ประสบกับภัยบาลาต่างๆมากมายเลยนะครับไม่มีความสุขเลยคนที่ คนที่เนรคุณพ่อแม่คนที่ทรยศพ่อแม่นะอัลลอฮฺตะอาลาจะลงโทษตั้งแต่ในโลกดุนยาแล้วในหลุมฝังศพก็โดนลงโทษอีกในวันกิยามะฮ์ก็โดนลงโทษอีกนะครับผู้ที่ นะผู้ที่เนรคุณต่อพ่อแม่ผู้ที่ทรยศต่อพ่อแม่นะครับอ่าฉะนั้นบิดามารดาคือผู้ที่มีพระคุณต่อเราต่อลูกๆฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่โดยการทำให้พ่อแม่ของเรามีความสุขทำให้พ่อแม่ของเรานั้นดีใจนะครับต้องหมั่นขอดุอาให้กับพ่อแม่ของเรานะครับต้องช่วยเหลือพ่อแม่ของเรานะช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ของเราเป็นการกตัญญูต่อบิดามารดานั่นเองนะครับคำสอนจากหะดีษข้อที่สองนะครับการทรยศบิดามารดาเป็นบาปใหญ่นะครับการทรยศต่อบิดามารดาเป็นบาปใหญ่คำว่าทรยศบิดามารดาทรยศคืออะไรจำเป็นจะต้องด่าว่าพ่อแม่ไหมถึงเรียกว่าทรยศอ่าจำเป็นต้องทุบตีพ่อแม่ไหมถึงเรียกว่าทรยศคำว่าทรยศต่อพ่อแม่นั้นก็คือการที่เรานั้นแสดงกิริยาที่ไม่ดีไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังพ่อแม่ก็ตามการคิดไม่ดีต่อพ่อแม่ก็เป็นการทรยศต่อพ่อแม่แล้วนะครับการที่เราพูดจาไม่ดีก็เป็นการทรยศต่อพ่อแม่การที่ทำให้เราการที่เรานั้นทำให้พ่อแม่เสียใจก็เป็นการทรยศต่อพ่อแม่นะการงอนพ่อแม่การทำเสียงจึกจักการทำเสียงไม่พอใจการเถียงพ่อแม่ก็เป็นการทรยศพ่อแม่เหมือนกันเป็นบาปใหญ่เหมือนกันนะครับ แค่เราคิดไม่ดีก็เป็นบาปแล้วนะครับต่อพ่อแม่นะครับ มาเราใช้ให้เราทำงานนะอุ้ยใช้แต่ฉันนั่นแหละไม่ใช่คนอื่นเลยนี่เป็นการทรยศพ่อแม่แล้วเป็นการแสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดีต่อพ่อแม่การแสดงความเบื่อหน่ายต่อพ่อแม่นะมาบอกเอาไปช่วยทำงานหน่อยอู้อะชิชะนี่นะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการทรยศต่อพ่อแม่เป็นการทำบาปใหญ่แล้วนะครับฉะนั้นใครที่เคยทำกิริยามารยาทที่ไม่ดีต่อพ่อแม่รีบไปขอมาอัพพ่อแม่ซะนะครับในวันที่นี้เรายังมีพ่อแม่อยู่รีบไปขอมาอัพท่านซะถ้าหากว่าท่านไม่อยู่กับเราแล้วเราไม่ทันขอมาอัพนะครับชีวิตของเราก็จะไม่มีความสุขเรายังไม่ทันขอ โทษพ่อแม่ยังไม่ทันขออภัยจากพ่อแม่เลยพ่อแม่จากเราไปนะเรานะไม่ทันขอโทษพ่อแม่พ่อแม่ยังไม่ทันอภัยให้ชีวิตของเราก็จะไม่มีความสุขเราก็จะต้องถูกลงโทษทั้งในโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์ด้วยฉะนั้นนะครับนักเรียนคนใดนะที่เคยทำสิ่งไม่ดีต่อพ่อแม่นะเคยแสดงกิริยามารยาทไม่ดีต่อพ่อแม่นะแสดงสีหน้าหรือว่าน้ำเสียงก็ตามการกระทำอะไรก็ตามที่ไม่พอใจพ่อแม่เรียกว่าเป็นการทรยศต่อพ่อแม่รีบไปขอมาอับท่านรีบไปขอ ให้ท่านอภัยให้ซะนะครับชีวิตของเราจะได้ประสบความสำเร็จทั้งโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์นะการทรยศต่อพ่อแม่เนี่ยเป็นบาปใหญ่ที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะต้องลงโทษเราอย่างแน่นอนเลยนะครับฉะนั้นแล้วใครที่นะ แล้วคนที่เป็นลูกเนี่ยจำเป็นต้องหมั่นทำความดีต่อพ่อแม่นะครับระลึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่เท่าที่เราจะสามารถทำได้นะเราเป็นเด็กเราเป็นนักเรียนอยู่นะครับการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่นั้นง่ายๆเลยนะทำให้ท่านมีความสุขนะอย่าดื้อกับท่านอย่าเถียงท่านนะพยายามช่วยงานท่านแล้วก็หมั่นขอดุอาให้กับท่านนะครับ ถ้าใครที่พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วนะก็หมั่นขอดุอาอยู่เป็นประจำนะครับหมั่นขอดุอาอัลเลาะห์ตะอาลาจะได้อภัยโทษให้กับพ่อแม่ของเรานะแล้วก็การตั้งใจเรียนก็เป็นการ นะเป็นการกตัญญูต่อพ่อแม่อย่างหนึ่งนะครับการกตัญญูต่อพ่อแม่การตั้งใจเรียนการตั้งใจศึกษาความรู้เป็นการกตัญญูต่อพ่อแม่อย่างหนึ่งเพราะอะไรเพราะพ่อแม่ทุกคนเนี่ย ดีใจเวลาลูกขยันเรียนใช่ไหมเวลาลูกอ่านหนังสือพ่อแม่ดีใจเวลาลูกทำการบ้านพ่อแม่ดีใจการทำให้พ่อแม่ดีใจเนี่ยเป็นการกตัญญูต่อพ่อแม่นะ ทุกครั้งที่เราอ่านกุรอานพ่อแม่เราได้ผลบุญฉะนั้นเราต้องขยันครับขยันเรียนขยันอ่านกุรอานพ่อแม่เราจะได้ผลบุญด้วยเรามาเรียนหนังสือพ่อแม่ให้เงินมาทุกบาททุกสตางค์ที่เราใช้ไปพ่อแม่ได้รับผลบุญด้วยนะครับการกตัญญูต่อพ่อแม่มีหลายอย่างที่กระทำได้นะครับตั้งใจเรียนก็เป็นการกตัญญูต่อพ่อแม่ทำความดีทุกอย่างก็เป็นการกตัญญูต่อพ่อแม่พ่อแม่เราก็ได้ผลบุญด้วยนะครับการทรยศพ่อแม่ล่ะคือการที่เรานั้นคิดไม่ดีต่อพ่อแม่ การที่เรานั้นปฏิบัติไม่ดีต่อพ่อแม่การที่เรานั้นแสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดีต่อพ่อแม่นะครับก็ถือเป็นการทรยศพ่อแม่ของเราการทรยศพ่อแม่การทรยศบิดามารดาเป็นบาปใหญ่เรานั้นจะต้องออกห่างจากบาปใหญ่เรานั้นจะต้องออกห่างจากการทรยศพ่อแม่ให้ไกลที่สุดเท่าที่เรานั้นจะทำได้นะครับ อ่า นะครับคำสอนจากหะดีษทั้งสองข้อนะครับเราต้องนำไปปฏิบัติเราต้องนั้นเรานั้นจะต้องเรียนรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติให้ได้นะครับ อ่าต่อไปนะครับนอกจาก นอกจากคำนอกจากคำสอนจากหะดีษแล้วคำศัพท์ในหะดีษนะครับคำศัพท์ในหะดีษวันนี้นะครับอ่าครูขอมอบคำศัพท์ไปให้นักเรียนสักเล็กน้อยนะครับคำศัพท์ในหะดีษในวันนี้นะครับ อ่า มีทั้งหมดสี่คำนะครับสี่คำในคำศัพท์ในหะดีษนะครับเราเรียนรู้หะดีษเราก็น่าจะเรียนรู้คำศัพท์ในหะดีษด้วยนะครับริดอร็อบบีฟีริดอนวาลิดีวะซะกอตุร็อบบีฟีซะกอตินวาลิดีอ่าคำแรกเลยคำว่าริดอนะครับคำว่าริดอแปลว่าความพึงพอใจความพึงพอพระทัยนั่นเองนะครับความพึงพอใจหรือความพึงพอพระทัยนั่นเองคำว่าริดอ นะครับคำต่อไปร็อบบี้นะครับร็อบบี้ ร็อบบี้แปลว่าพระเจ้าก็คืออัลลอฮ์ตะอาลานั่นเองริดอร็อบบี้ความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์ความพึงพอพระทัยของพระเจ้าร็อบบี้แปลว่าพระเจ้าแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั่นเองนะครับคำต่อไปนะครับวาลิดีอันวาลิดีนะครับวาลิดีแปลว่าบิดามารดาวาลิดีแปลว่าบิดามารดาหรือพ่อแม่นั่นเอง คำต่อไปนะครับซาคอตูวาซาคอตูร็อบบี้นั่นเองซาคอตูแปลว่าความโกรธกริ้วนะครับความโกรธความไม่พอใจนั่นเองนะครับวาซาคอตูร็อบบี้ความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์นะครับซาคอตูแปลว่าความโกรธกริ้วซาคอตูความโกรธกริ้วนะครับอ่าอ่าในวันนี้นะครับเราได้เรียนรู้นะครับต่อเนื่องจากหะดีษครั้งที่แล้วได้เรียนรู้คำสอนจากหะดีษแล้วก็เรียนรู้คำศัพท์จากหะดีษในวันนี้นะครับ อ่าในวันนี้นะครับครูก็ขอฝากงานให้กับนักเรียนสักนิดนึงนะครับเมื่อเราเรียนแล้วนะครับนำไปปฏิบัติแล้วก็มีงานฝากให้นักเรียนสักนิดนึงคือให้นักเรียนนั้นไปเขียนคำสอนจากหะดีษและก็คำศัพท์จากหะดีษในที่ครูสอนในวันนี้นะครับคำสอนจากหะดีษสองข้อแล้วก็คำศัพท์สี่คำเขียนลงสมุดให้เรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ต้องถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูนะเดี๋ยวครูจะตรวจตอนเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งนะครับครูจะตรวจตอนเปิดเทอมนะครับให้นักเรียนเขียนลงสมุดให้เรียบร้อยอินชาอัลลอฮ์เปิดเทอมเราจะมาดูกันกับงานที่ครูให้ไปทำนะครับเปิดเทอมเราเจอกันนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนนะตั้งใจเรียนแล้วก็นำสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วยนะครับเราก็จะได้ผลบุญเราก็จะได้ประสบความสำเร็จชีวิตเราก็จะมีความสุขทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าด้วยอินชาอัลลอฮ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์